แบบ
แม่ไม่ได้มาแม่ฝากจดหมายไว้
มาไม่ได้ เออฉันก็สายดีใจแบบเออฉันอยู่ถึงวีคเนี้ยเขาให้แม่มาหาที่บ้านแต่แบบ เออแล้วฉันก็คิดว่าตั้งหลายอย่างว่าฉันอยากจะพูดอะไรกับแม่บ้างอะไรเงี้ยอยากถามอะไรแม่บ้างอะไรเงี้ยเอออยากร้องว่า แม่ไม่มาอะไรเงี้ยฉันเห็นหน้าก็ยังดีอ่ะ
เดี๋ยววันเสาร์ก็ได้เจอ
แม่ไม่ไป
อ๋อแม่พี่โมดูทางทีวีนะ
อืมแม่แกดูตลอดแหละแม่แกเข้านอนหลังแกอีกรู้เปล่า เขาดูแกตลอดแหละ เชื่อฉันดิ ถ้าอยากร้องแกร้องออกมาแกร้องให้สบายใจ
ร้องไปแล้ว
เออฉันรู้แล้วฉันวิ่งภาษาไปฉันขอโทษตองเพิ่งบอก
ร้องหนัก
นึกว่าอยู่กับแม่อยู
ฉัน
ร้องหนักอยู่
เออ่ใช่นึกว่าอยู่กับแม่
ได้ยินเพลงเปิด
เห็นว่าฉันว่าฉันเดินเข้ามาปุ๊บฉันเห็นแบบซองจดหมายแล้วรู้เลยแบบแม่มาไม่ได้อะ
ฉันรีบวิ่งเลย ฉันไปตะโกนในห้องน้ำผู้หญิงอะแตงโมแตงโม
ดูตาบวมหมดเลย
เออฉันบอก
เออตอนแรกฉันก็แบบว่าจะแบบว่าแตงโมแตงโมแตงโมแล้วว่าแต่แบบว่า ฉันแบบว่า เออกลัวแกไม่ได้ยินชื่อเลยแบบแตงโมไงเพราะว่าถ้าฉันแตงโมแตงโมแตงโมมันก็แบบแกมันก็จะเบาใช่ปะล่ะอืม
ประเด็น ไม่เกี่ยว
ฉันพยายามจับประเด็นแกแต่ฉันจับไม่ได้
ฉันเล่นมุกอยู่แกไม่
จบนะ
get กันเลย
มุกวีสี่เหรอ
พวกแกไม่ get อ่ะ <laughs> พวกแกไม่
โอ้โห
get ทำ
ถ้าพี่โมไม่ขำพี่โมถีบนะจริง
พวกแกไม่ get ทำให้มุกฉันแตกอะโดยเฉพาะหงหยกชอบไม่
ไม่ใช่ไปหาไหม
get งง
ที่บอกให้พี่กินพวงมาลัยพี่งง
ฉันบอกให้แตงโมกิน ฉันบอกว่าไหนๆแม่ก็ไม่ได้มาแล้วก็กินพวงมาลัยให้หมด เออ
เพราะว่าคนอื่นเขาเอาข้าว
เดี๋ยวเขาเออเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะงอนต้องกินพวงมาลัย
ถ้าพี่โมอ่านจดหมายแล้วเข้าใจเหตุผลของแม่ก็
รู้แหละเข้าใจ
แต่คิดถึงแม่เหรอ
หงหยกบางทีเหตุผลมันเยอะไปหน่อยแกว่าไหม
อืม
มันไม่ค่อย get อ่ะฉันแอบแบบหงุดหงิด
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เจอ
ฉันเคยเป็นคนไม่มีเหตุผลมากเลย
อีกอีกหนึ่งเดือน
แกช่วยไม่มีเหตุผลอีกครั้งได้ปะ
ไม่ได้
คือแบบว่าวันนี้ฉันแบบฉันลุ้นทั้งวันเลย
ต้องครึ่งหนึ่งเท่ากัน
แต่แกแบบไม่เคย
อ่ะ
get มุกเลย
คือแบบเวลาแบบแม่ใครมาอย่างเงี้ยฉันก็จะลุ้นว่าเป็นแม่ฉันอะ
จริง
ฉันก็ลุ้นตั้งแต่เช้าเลยอะก็คิดว่าทำไมแม่ฉันไม่มาสักที ก็เหลือแบบเหลือ
ร้องเดี๋ยวจะร้องนะ
เหลือเหลือฉันกับพี่แซมสองคนอะฉันก็ยังแบบเออพอพี่แซมแม่มาแล้วใช่ปะ ฉันก็ยังคิดว่าเออเหลือแม่ฉันอีกคนนึงอะไรเงี้ย เออแล้วก็แม่มาไม่ได้
ปีหน้าก็ยังมี
เนี่ยแก
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนเอาอีกอีกกี่วี
ออกไปก็เป็นเป็นวันแม่ทุกวันเลยไปอยู่กับแม่ทุกวัน
อืมออกไปก็อยู่กับแม่ทุกวันอยู่แล้ว
แล้วคือแบบปกติแบบทุกปีอะไรเงี้ยฉันก็จะไหว้แม่ตลอดไงแบบวันนี้ฉันก็แบบปีนี้ฉันก็ดีใจเออฉันก็ยังแบบได้ไหว้แม่อะไรเงี้ยเออ
อืม
เพราะว่าที่คอนเสิร์ตแม่ฉันก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วไง ฉันก็ รอวันเนี้ยเออ ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่หลายอาทิตย์ที่แล้วแล้วอะตั้งแต่แรกๆเข้ามาอะไรเงี้ย เออคนก็บอกว่าเขาจะให้แม่มาหาในบ้านอะไรเงี้ยเออฉันก็รอ แล้วคืนฉันก็นอนไม่หลับ รอเนี่ยแม่มาไม่ได้โหฉันแบบเข้ามาปุ๊บช็อกเลยอะแบบ เห็นช่องจดหมายฉันรู้เลยว่าแบบแม่มาไม่ได้แน่ๆช็อกไปเลยอะ <laughs> นั่งอ่านจดหมายแบบเออแบบ รู้อะ
อืม
คือแบบ
แต่แกก็เห็นป่ะว่าทุกคนก็
แม่ทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกว่า
ก็
ทุกคนก็อยู่กับแกอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ย เออ
พูดดีพูดดี
อืม
คือแบบ แม่บอกว่าถ้าน้องยังอยู่ในบ้าน
ลายมือแม่แกเหมือนลายมือแม่ฉันเลย
ในมือแม่แกก็คล้ายๆในมือแกด้วย
อืมแม่คล้ายๆลายมือแม่ฉัน
ฉันอ่ะฉันเดินเข้ามาฉันเห็น
เอาทำไมแม่ทุกคนลายมือเหมือนกัน
ฉันเห็นพวงมาลัยปุ๊บฉันคิดเลยอ่ะแล้วไง ของแม่ฉันไม่มา ไม่เป็นไรหรอก แม่เขาไม่ทิ้ง
โอ้ยฉันลุ้นให้เป็นแม่แกมากเลย
ไม่มาหรอกแกมันฝนตกด้วย
ไม่เป็นไรนะแตงโม
ไม่เป็นไร
สู้ๆเราอยู่นานไม่ได้ไปแล้ว
ทำไม
ทำไม
โอเคฉันไม่เป็นไร
ทำไมวะ ทำไมอยู่นานไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันโดนเคอร์ฟิวเอาไว้น่ะว่าห้ามเข้าห้องผู้หญิง
ใครเคอร์ฟิว เขาห้ามเข้าห้องผู้หญิง เขาไม่ห้าม
ไม่เป็นไร
แม่ แม่บอกเปล่าว่าห้ามเข้าห้องผู้หญิง
นี่ไง ไปดู
ทำไมเป็นเสียงฉันนะ
เพลงแกไง
เขาให้กำลังใจ
ก็ที่ร้องที่ให้ร้องให้แม่ไง
เออ ให้กำลังใจหรือให้ฉันร้องไห้อ่ะ ไม่ช่วยให้ฉันดีขึ้นเลย
ทุกคืน ที่หลับไม่ลง
แกร้องดิฉันจะร้องด้วยอะแก
ที่เปลี่ยนน้ำตา ให้เป็นแรงบวก
อย่าร้องผมว่าอย่าร้องร้องแล้วนะ
อะไรเขาบอกให้ร้องก็ร้องเลย
พวกแกร้องกันสามคนเนี่ย
มาเป็นเพลงของเธอ
ฮะ อะไรเหรอ
เป็นไรอ่ะสวัสดีโฟก น่ารักมากเลย เป็นไร เป็นไรลูก แม่เพิ่งว่าลูก เป็นไง
คิดถึงแม่ เอาแม่ไปกับใครบ้าง
อืมแม่สบายดีอะลูก ก็รอแม่ว่างอะแหละกว่าแม่จะว่างก็มามาดึกอะลูก แม่ก็ยังเกรงใจ ทีมงานเขาลูกกลัวเขาจะดึก ทุกคนสบายดีลูก
วัน แม่
โตแล้วจะ ร้องไห้ทำไมเนี่ยลูก
น้อยวันเลย
หัดเข้มแข็งสิลูก
รอแม่ตั้งแต่เช้าเลย
อืมจะรอแม่เลย
ไม่ใจ วันนี้วันแม่หนูไม่ไม่ได้ไหว้แม่แล้ว หนูเลยบอกว่า คือสิ่งไหนที่หนูแบบเคยทำให้แม่แบบเสียใจแบบทำให้แม่ไม่สบายใจอะไรเงี้ย หนูแบบอยากให้แม่แบบโอ้โหสิ่งกรรมให้หนูด้วยหนูไม่ได้ตั้งใจนะแม่ แม่สบายดีใช่ไหม
อืมแม่สบายดีลูก
แล้วแม่ย้ายไปที่ใหม่เป็นไงบ้าง
ยายเลยลูกทุกอย่างเรียบร้อยหมดทุกอย่างที่โมทำไว้ให้แม่ทุกอย่าง แม่วันแม่เนี่ยแม่ก็อยากให้โมเนี่ย รักษาความดีไว้นะลูกรักษาความกตัญญูที่โมคิดดีทำดีกับแม่มาตลอด ความดีหนูก็รู้ลูกเวลาบางครั้งอ่ะพอเราจะตกต่ำ เราย่ำแย่เหมือนกับมีสิ่งที่ดีๆลูกมาดึงเราขึ้นมาทุกครั้งที่แม่สอนลูกทุกครั้ง ต้องมีความกตัญญูลูก แต่โมแม่ไม่เคยหนักใจ โมไม่เคยทำอะไรที่ให้แม่เสียใจ โมก็เป็นลูกที่ดีของแม่มาตลอดอะลูก จะร้องไห้ทำไมนะลูก
หนูคิดถึงแม่
แม่ก็คิดถึงแต่ เรามาอยู่ตรงจุดเนี้ยลูกต้องคิดเยอะๆเลยลูกจุดเนี้ยคืออะไรรู้ไหมลูกที่ดีที่สุดในชีวิตของลูกเลยเข้าใจไหมทุกอย่างอ่ะบ้าน เอ เอฟ อ่ะ เขาคัดกรองมาหมดทุกอย่างเลย อาหารการกินความเป็นอยู่คุณครูทุกอย่างอ่ะลูก ทุกอย่างคือเป็นที่หนึ่งทั้งหมดอ่ะลูก ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราจะมีโอกาสไหมลูก ทุกอย่างอ่ะต้องอดทนนะลูก แล้วก็ตั้งใจลูกตื่นให้มันเช้า
หนูตื่นเช้า
ตื่นเช้าเช้า อย่ามัวแต่เล่นลูก แม่ไม่เป็นไรหรอกโมก็รู้แม่ลุยอยู่แล้วแม่สู้อยู่แล้วโมอยู่กับแม่มาสองคนตลอดอ่ะ โมก็รู้แม่ไม่ค่อยท้ออะไรหรอก
เป็นห่วงแม่แม่อยู่คนเดียวไง
ไม่ต้องห่วงแล้วจะร้องอะไรเนี่ยร้องไห้ทำไม
ไม่ได้เจอแม่เป็นเดือนเลย หนูคิดถึงแม่ทุกวันเลย แม่ได้ดูหนูไหม
ก็ดูบ้างอะลูก แม่ก็ต้องทำงานอะบางทีก็ดูบ้างไม่มีเวลาที่จะดูตลอดคิดถึงก็ให้เพื่อนเข้าไปเพราะแม่เข้าไปดูไม่ถูกแต่ตอนนี้แม่ติด จานแล้วก็ดูได้ ไม่ต้องห่วงแม่หรอก เวลาคิดถึงลูกก็เข้าไปดูทีเราต้องเข้มแข็งสิลูก เรามานี่เรามาเจอแต่สิ่งที่ดีนะลูก เนี่ยในบ้านเพื่อนๆก็น่ารักทุกคน เจอแต่สิ่งที่ดีทุกอย่างดีหมดลูก โมน่าจะภูมิใจใช่ไหมลูก โจทย์เพลงอ่ะที่ที่คุณครูออกมาลูกอย่าคิดว่า มันเป็นความกดดันเราต้องคิดว่าเป็นแรงผลักดันลูกเข้าใจไหมทุกอย่างที่เขามอบให้เราคือดีที่สุดแล้วเพียงแต่ว่าตัวเราอะลูก ทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด รู้ไหมลูก ทำดีที่สุดแล้วแม่แม่ไม่เคยตำหนิไม่เคยว่าอะไรโมแม่รู้ว่าโมก็สู้อะ ใช่ไหมไม่ไม่ใช่สู้เพื่อความฝันอย่างเดียวหรอกโมอยากให้แม่สบายแม่รู้ แต่อย่าเอาแม่มาเป็นแรงกดดันอย่ามากดดันตัวเอง ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะลูกเต็มที่ลูก แม่ก็ภูมิใจโมตลอด
หนูอยากให้แม่ลำบากแล้ว แม่เหนื่อยหนูมาตลอดเลย หนูไม่รู้ว่าหนูจะอยู่ดีๆได้อีกนานไหมอ่ะ
ทุกวันเนี่ยนะแม่จะบอกนะแม่แม่เหนื่อยกายแต่แม่ไม่เคยเหนื่อยใจ แม่มีลูกดีแม่ก็ภูมิใจอย่างเดียวนี่แหละชีวิตแม่ โมก็สู้กับแม่มาตลอดอยู่แล้วเนี่ย จะร้องทำไมลูก
อะไรหนูเขียนนี่แม่ หนูฝากให้พ่อด้วย